หลังจากที่คนไทยเจอกับรางรถไฟฟ้าสายสีชมพูร่วงลงมาใส่ เจอกับล้อของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองร่วงลงมาใส่ ล่าสุดทางสภาผู้บริโภคก็เลยเสนอนะครับให้มีการตรวจสอบระบบการติดตั้งใหม่ทั้งหมด พร้อมกับแนะนำให้ติดตะแกรงกันล้อกัน รองศาสตราจารย์ดร.ชาลี เจริญลาภนพรัตน์อนุกรรมการด้านการขนส่งและยานพาหนะสภาผู้บริโภค ตั้งข้อสังเกตเรื่องระบบการเดินรถของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูของไทย ค่อนข้างจะโคลงเคลงนะครับไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าโมโนเรลที่ต่างประเทศที่จะนิ่งกว่าของเรา จึงสันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาที่การติดตั้งระบบไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกเลย จึงเสนอให้มีการตรวจสอบระบบติดตั้งใหม่ทั้งหมด ว่ายังปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ รวมถึงเสนอให้จัดทำตะแกรงรองรับในจุดที่เสี่ยงต่อความปลอดภัย ป้องกันไม่ให้มีอะไรที่ร่วงลงมาบนพื้นถนนใส่หัวคนด้านล่าง เนื่องจากรถไฟฟ้าโมโนเรลเป็นแบบคร่อมรางนะครับ ล้อและระบบรางไฟฟ้าใช้ตัวน็อตยึดเอาไว้ด้านนอก ไม่ได้วางไว้อยู่บนคานคอนกรีต เหมือนกับรถไฟฟ้าแบบ Heavy Rail อย่างรถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีน้ำเงิน หรือว่าสายสีม่วง เพราะฉะนั้นโมโนเรลถ้ามีอะไรร่วงลงมาก็ลงมาด้านล่างตรงๆเลยครับ